ข้ามภูเขาหิมาลัย อาจารย์พร้อมด้วยราชาแห่งแคว้นกปิสา เดินทางมุ่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือต่อไปอีก1 เดือน ก็เข้าสู่ดินแดนของแคว้นลัมพะ ราชาแห่งแคว้นกปิสาให้ราชโอรสเข้าเมืองไปตระเตรียมการต้อนรับส่วนพระองค์พร้อมด้วยอาจารย์ค่อยตามเข้าเมืองไปทีหลังเมื่อถึงชานเมืองก็มีฝูงชนหลายพันคนคอยต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว ห้อมล้อมแห่แหนอาจารย์เข้าเมืองและให้ไปพำนักที่อารามแห่งหนึ่งขณะนั้นประจวบกับราชาแห่งแคว้นกปีสา ได้มาจัดงานมหาทานกลางแจ้งที่นี่เป็นเวลา75 วัน ออกเดินทางจากที่นี่ต่อไปถึงแคว้นวรณาแคว้นอวกิรณะแคว้นชาคุตแคว้นวฤชิสถาน จนถึงแคว้นกปีสาราชาแห่งแคว้นกปีสาจัดให้มีงานมหาทานอีก7 วันเป็นการเลี้ยงส่งอาจารย์จากนั้นก็เสด็จไปส่งอาจารย์ถึงเมืองคุรุสถาน จากนั้นก็จัดคน100 กว่าคนอารักขาอาจารย์ข้ามภูเขาหิมาลัยใช้เวลา7 วันจึงเดินถึงยอดเขาแห่งหนึ่งบนยอดเขามีหมู่บ้านเล็กๆประมาณ100 กว่าหลังคาเรือนแพะที่เลี้ยงไว้ตัวโตเท่าลาคืนนั้นได้พักแรมที่หมู่บ้าน1 คืนเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นให้ชาวบ้านขี่อูฐนำทาง คณะของอาจารย์เดินตามอยู่ข้างหลังภูมิประเทศมีแต่ธารน้ำแข็งห้วยหิมะหุบเหวถูกหิมะปกคลุมมองไม่เห็นถ้าไม่มีคนชำนาญทางเดินนำหน้ามีหวังพลัดตกเหวตายพวกเขาเดินใจหายใจคว่ำเป็นเวลา1 วันจึงผ่านช่วงทางที่ลำบากและอันตราย ขณะนี้คณะของอาจารย์มีพระภิกษุ7 รูปลูกหาบกว่า20 คนช้าง1 เชือกลา10 ตัวม้า4 ตัว เมฆหมอกปกคลุมหิมะปลิวว่อนหญิงสาวสวมหมวกมีเขา คณะของอาจารย์ไต่ขึ้นยอดเขาลูกหนึ่งในวันรุ่งขึ้น ยอดเขาลูกนี้ มองไปแต่ไกลเหมือนกองหิมะแต่พอเดินเข้าไปใกล้จึงทราบว่าเป็นหินขาวทั้งพืชไม่มีหญ้าขึ้นแม้แต่ต้นเดียวเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกบนยอดเขาลมหนาวพัดโกรกลมแรงจนยืนไม่ติดแม้แต่นกยังไม่กล้าบินผ่านอาจารย์ลงจากเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือต่ออีกหลายกิโลจึงหยุดพักกลางเต็นท์ในที่ราบเล็กๆนอนค้างที่นั่นหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นจึงเดินทางต่อใช้เวลา6 วันจึงถึงแคว้นโคสดซึ่งก็คือแคว้นตุขาราในอดีตที่นี่มีวัดเพียง3 แห่ง อาจารย์พักที่นี่5 คืน จากนั้นจึงเดินทางต่อมุ่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลงจากเขาก็มาถึงแคว้นกุนดุดครั้งก่อนมาถึงแคว้นนี้ประจวบกับมีพระราชพิธีศพเจ้าแคว้นได้พักที่นี่หลายวันมาคราวนี้ได้พบกับหลานของเยฮูคานซึ่งตั้งตัวเป็นเยฮูปกครองแคว้นดุราคานพระองค์ทรงเคารพในตัวอาจารย์มากเหนี่ยวรั้งอาจารย์ให้พักที่นี่เดือนเศษจากนั้นจึงส่งคนคุ้มครองอาจารย์โดยเดินทางร่วมไปกับกองคาราวานพ่อค้าแคว้นต่างๆเช่นแคว้นมงเกียนแคว้นอัลลนี แคว้นราคหะแคว้นคิสมาแคว้นปริหะ และแคว้นหิมะตนเป็นต้น ที่อาจารย์เดินผ่านส่วนใหญ่เป็นดินแดนเก่าของแคว้นตุขาราขนบธรรมเนียมประเพณีจะคล้ายคลึงกับแคว้นกุนดุดแต่หญิงสาวที่นี่จะสวมหมวกทำด้วยไม้เป็นรูปเขาสัตว์สูงราว3 ฟุตโดยมีกิ่งแยกเป็น2 กิ่งกิ่งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพ่ออีกกิ่งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแม่ หากพ่อหรือแม่คนหนึ่งคนใดเสียชีวิตก็จะหักกิ่งที่เป็นสัญลักษณ์นั้นทิ้งไป อาจารย์ออกจากที่นี่เดินทางต่อไปโดยมุ่งตะวันออกเจอพายุลมหนาวหรือหิมะตกหนักก็หยุดพักบนยอดเขาชงหลิงซึ่งอยู่ระหว่างภูเขาหิมะทั้งสองแม้แต่ฤดูร้อน ก็มีลมหนาวหิมะตกตลอดเวลาต้นไม้ขึ้นไม่ได้พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่มีไร้ผู้คนอาศัยผ่านแคว้นบาดาซานแคว้นยำการแคว้นกุรานแคว้นตามาสถิติแคว้นสีคีนีแคว้นซัมมี่ ถึงหุบเขาปามิระในท่ามกลางหุบเขานี้มีทะเลสาบใหญ่ ยาว150 กิโลเมตรยาว25 กิโลเมตรมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในที่นี้มากมายหลายชนิดและยังมีนกชนิดหนึ่งสูง3 เมตรเศษไข่โตเท่ากับไห พ้นหุบเขานี้ไป สุดท้ายก็มาถึงแคว้นกาพันทอ อรหันต์เข้าฌาน มาถึงแคว้นกาพันพอ ทางเดินต่อจากนี้ไปก็อันตรายน้อยลง ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมีชะง่อนผาสูงใหญ่ใต้ชะง่อนผามีห้องศิลา2ห้อง แต่ละห้องมีอรหันต์นั่งเข้าฌานสมาธินั่งนิ่งไม่ไหวติงไม่เอียงไม่ล้มไม่เน่าเปื่อยกล่าวกันว่ามีอายุ700กว่าปีแล้วอาจารย์พักอยู่ที่นี่20กว่าวันจากนั้นจึงเดินทางต่อโดยมุ่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือทางช่วงนี้มีความยากลำบากเส้นทางเดินไม่สู้ดีอากาศก็ไม่เป็นใจซ้ำร้ายในวันที่5ยังผจญกับโจรก๊กหนึ่งพวกพ่อค้าพากันแตกหนีช้างที่อาจารย์ใช้นั่งก็ตกใจหนีตกลงไปในน้ำจนถึงแก่ความตาย ดีที่อาจารย์ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเมื่อโจรไปแล้วคณะที่แตกหนีกันคนละทิศละทางได้รวมตัวกันใหม่และเดินทางต่อฝ่าลมหนาวและอันตรายเดินเป็นระยะทาง400กว่ากิโลเมตรออกจากเทือกเขาชงหลิงถึงแคว้นอูชาถือเป็นช่วงทางเดินอันตรายช่วงสุดท้ายแล้วแม้จะยังห่างจากประเทศจีนอีกไกลแต่ก็เหมือนได้กลิ่นอายของดินแดนบ้านเกิดแล้วทางทิศตะวันตกของเมืองนี้ห่างออกไปประมาณ100กิโลเมตรมีภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งบนยอดเขามีเจดีย์องค์หนึ่งกล่าวกันว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่นี่เคยเกิดภูเขาถล่มภายหลังภูเขาถล่มได้พับถ้ำแห่งหนึ่งภายในมีพระภิกษุนั่งเข้าฌานพระภิกษุรูปนี้รูปร่างสูงใหญ่แต่แห้งเหี่ยวใบหน้าถูกเส้นผมและหนวดเคราที่รุงรังบดบังไว้หลังจากคนตัดฟืนพบเห็นแล้วได้กลับไปรายงานราชาแห่งแคว้นราชาแห่งแคว้นได้เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองคนที่ได้ข่าวก็แห่กันไปชมพระภิกษุรูปหนึ่งกล่าวกับราชาแห่งแคว้นว่านี่เป็นอรหันต์ที่นั่งเข้าฌานสมาธิหากปรารถนาให้ท่านออกจากสมาธิต้องใช้นมสดราดรสชโลมร่างกายจากนั้นเคาะระฆังพระราชาแห่งแคว้นได้ปฏิบัติตามคำแนะนำอรหันต์ก็ลืมตาขึ้นจริงๆมองดูรอบๆจากนั้นเอื้อนเอ่ยว่าพวกเจ้าเป็นใครทราบไหมว่าอาจารย์กัสสปะของฉันเวลานี้อยู่ที่ไหนราชาแห่งแคว้นบอกเขาว่า กัสสปะพุทธเจ้านิพพานแล้วแม้แต่ศากยมุนีพุทธองค์ปัจจุบันก็นิพพานแล้วเช่นกันอรหันต์ฟังจบก็ก้มศีรษะครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งพลันเสยเส้นเกศาแล้วเหาะขึ้นไปกลางอากาศแสดงอภินิหารให้เพลิงเผาผลาญร่างกายเท่ากระดูกตกลงกับพื้นพระราชาแห่งแคว้นและผู้เห็นเหตุการณ์ได้พากันเก็บกระดูกและสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นบรรจุ ถึงแคว้นกุสาตนะ ออกจากเจดีย์อรหันต์มุ่งหน้าทิศเหนือถึงแคว้นกาชาตามกำหนดการอาจารย์จะต้องใช้เส้นทางฝั่งเหนือของเทือกเขาเทียนซันผ่านแคว้นเกาชังกลับประเทศเนื่องจากครั้งก่อนผ่านแคว้นนี้ได้มีคำมั่นสัญญากับเจ้าแคว้นว่าตอนเดินทางกลับจะต้องผ่านแคว้นนี้และพักที่นี่เป็นเวลา3 ปีแต่ว่าสรรพสิ่งในโลกล้วนอนิจจัง ทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเพราะว่าอาจารย์เสี่ยนจังได้ข่าวว่าเจ้าแคว้นเกาชังได้เสด็จสวรรคตแล้วแคว้นเกาชังก็ถูกพิชิตโดยพระเจ้าถังไถจงแห่งราชวงศ์ถังของจีนอาจารย์ได้ข่าวนี้แล้วอดสลดหดหู่ไม่ได้ดังนั้นจึงตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินโดยใช้เส้นทางฝั่งใต้ของเทือกเขาเถียนซันแทนอาจารย์ผ่านแคว้นกาชา ถึงแคว้นยารกานตเดินทางต่ออีก400 กิโลเมตรก็ถึงแคว้นกุสาตนะดินแดนของแคว้นนี้เต็มไปด้วยทะเลทรายเป็นแคว้นที่มีหยกขาวและพรมถักทอด้วยฝีมือประณีตชาวบ้านมีจารีตประเพณีอันดีงามให้ความสำคัญกับพุทธธรรมมีวัดวาอาราม100 กว่าแห่งพระสงฆ์ 5,000 กว่ารูปล้วนนับถือนิกายมหายานราชาแห่งแคว้นในขณะนั้นเป็นผู้ปราเปรื่องทั้งสติปัญญาและการยุทธอ้างตนว่าเป็นเชื้อสายของท้าวเวสสุวรรณกล่าวกันว่าบรรพบุรุษเป็นโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราชเนื่องจากไม่มีบุตรชายจึงไปอธิษฐานที่เทวสถานของท้าวเวสสุวรรณขอให้ประทานบุตรได้สมความปรารถนาโดยทารกคลอดออกจากรอยแยกทางหน้าผาของเทวรูปท้าวเวสสุวรรณในเวลาเดียวกันนั้นบนพื้นดินหน้าเทวสถานก็มีน้ำซึ่งมีรสหอมหวานเหมือนนมวัวไหลลินออกมาให้ทารกดื่มกินดังนั้นจึงตั้งชื่อแคว้นนี้ว่ากุสตนะซึ่งแปลว่าถันพสุธา เดินทางถึงแคว้นกุสตนะแล้วอาจารย์ได้เข้าเมืองไปนมัสการพระพุทธรูปนั่งซึ่งเหนือมงกุฎพระพุทธรูปนั่งองค์นี้มักเปล่งรัศมีเรืองรองกล่าวกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้มาจากแคว้นกัสมีระซึ่งมีความเป็นมาเล่ากันว่าการครั้งหนึ่งที่แคว้นกัสมีระมีอรหันต์องค์หนึ่งเห็นศิษย์ตนเองป่วยหนักใกล้ถึงแก่ความตาย ก่อนตายนึกอยากทานข้าวหมากอรหันต์ใช้จมูกทิพย์กวาดมองก็พบว่าที่แคว้นกุสตนะมีของสิ่งนี้จึงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ไปบิณฑบาตกลับมาให้ศิษย์กิน สามเณรกินแล้วดีใจมากตั้งจิตอธิษฐานว่าตายแล้วขอไปเกิดยังแคว้นนี้ต่อมาได้ไปเกิดสมความปรารถนา โดยไปจุติในวังเจ้าเป็นราชโอรสหลังขึ้นครองราชย์กลับมีความทะเยอทะยานอยากพิชิตแคว้นที่เคยเป็นอดีตชาติของตนเองขณะที่เจ้าแคว้นกัสมีระเตรียมยกพลออกตั้งรับนั้นอรหันต์บอกว่า ไม่ต้องยกพหลพลโยธาให้เหนื่อยแรงเปล่าท่านมีวิธีการสลายกำลังข้าศึกให้เองดังนั้นอรหันต์จึงเดินทางไปพบเจ้าแคว้นกุสตนะบอกให้ทราบถึงเรื่องราวของอดีตชาติทั้งนำจีวรที่เคยสวมใส่ออกมาให้ดูเจ้าแคว้นกุสตนะเห็นแล้วพลันระลึกชาติได้มันเกิดความละอายใจจึงได้เจริญสัมพันธไมตรีกับแคว้นกัสมีระถอยทัพกลับอีกทั้งอัญเชิญพระพุทธรูปที่ตนเคยเคารพบูชาในอดีตชาติกลับมาสักการะบูชาอย่างแคว้นตน ซึ่งก็คือพระพุทธรูปองค์ที่เห็นในปัจจุบันนั่นเอง สมณสารถวายกษัตริย์ถังไถจง อาจารย์พักอยู่ที่นี่7 วันเจ้าแคว้นกุสตนะได้ข่าวว่าอาจารย์มาถึงได้นำข้าราชบริพารออกต้อนรับด้วยพระองค์เองหลังนมัสการแล้วเจ้าแคว้นกลับวังไปตระเตรียมการต้อนรับให้ราชโอรสอยู่คอยปรนนิบัติอาจารย์ผ่านไป2 วันเจ้าแคว้นให้อมาตย์ มารับไปพักอยู่ห่างกำแพงเมือง20 กิโลเมตรวันรุ่งขึ้นเจ้าแคว้นจึงนำข้าราชสำนักตลอดจนบรรพชิตและคฤหัสถ์นำดอกไม้สดตั้งแถวต้อนรับอาจารย์เข้าเมืองและเข้าพำนักที่วัดเสวตซึ่งเป็นวัดของฝ่ายหีนยานอาจารย์ได้จัดการแต่งสมณสารถึงพระเจ้าถังไถจงโดยมอบให้ชาวเกาชัง เดินทางไปกับคณะพ่อค้านำสารนี้ไปถวายเป็นการรายงานสภาพการเดินทางและการศึกษาในอินเดียช่วง17 ปีที่ผ่านมาในระหว่างรอคอยราชโองการจากราชสำนักนั้นอาจารย์เสี่ยนจัง ได้เปิดแสดงธรรมตามในแห่งโยคาจารภูมิศาสตร์อภิธรรมศาสตร์โกศศาสตร์มหายานสัมปริคลหศาสตร์รวม4 เรื่องด้วยกันแต่ละวันจะมีพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนบรรพชิตและคฤหัสถ์เป็นต้นเข้าฟังนับพันคนการแสดงธรรมใช้เวลา 7-8 เดือนเมื่อแสดงจบก็พอดีทางราชสำนักมีราชโองการมาในราชโองการนอกจากแสดงความยินดีที่ได้กลับมาแล้วยังจะจัดผู้แทนต่างพระองค์มาต้อนรับอีกด้วยครั้นอาจารย์ได้รับราชโองการแล้วก็รีบอำลาเจ้าแคว้นกุสัตนะเจ้าแคว้นกุสัตนะก็มีราชสารถึงเจ้าแคว้นต่างๆตามรายทางให้อารักขาคุ้มครองคณะของอาจารย์ด้วย